I still know Kung Fu.
สวัสดีครับ อยู่ผมเช่นเคยนะครับ Mum Memory นะครับ เป็นไงบ้างทุกคน ตอนนี้ทำงานกันอยู่เนี่ย ช่วงนี้เห็นได้ข่าวว่าโควิด โอไมครอน ตอนนี้ประเทศไทย หกสิบห้า คนกันไปแล้ว รัฐบาลจะประกาศมาตรการฉุกเฉินอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะตอนนี้ ผมก็กังวลมากเลย เพราะเดี๋ยวสไปเดอร์แมนจะเข้าฉายแล้วโรงหนังจะถูกปิดหรือเปล่าเนี่ย ถ้าโรงหนังถูกปิดนี่อดดูนะ เพราะว่าเมื่อวันเสาร์ไอ้พวกที่ไปดูรอบ รอบแบบเขาเรียกรอบรอบ sneak preview อ่ะ พวกนั้นได้เปรียบมันดูไปหมดแล้วอ่ะ ผมเองก็จะไปดูแต่จองบัตรไม่ได้ครับ จองไม่ทันเพราะว่าคนมันแย่งกันดูแบบเต็มเต็มที่มาก เพราะคนสไปเดอร์แมนเป็นหนังที่ทุกคนรอคอย รอคอยมาตลอดเลย แล้วก็เปิดตัวได้แรงมากจริงๆ ฉายไม่กี่วัน ทำกำไรไปแล้วนะครับ ต้นทุน สองร้อย ล้าน ทำไปแล้วเกือบ หกร้อย ล้านนะครับ หลังจากที่ฉายมาแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองนะ เป็นอะไรที่ โอ้โห เป็นปรากฏการณ์มากเลย เพราะสไปเดอร์แมนเป็นฮีโร่ที่หลายๆคนรอคอยอยู่เลยนะ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่รอคอยนะ Spider-Man No Way Home ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้นะครับ อีกไม่กี่วันแล้ว ถ้าโรงหนังไม่ปิด สาธุอย่าปิดเลย รอดูอยู่ โอเคครับ วันนี้ก็เราจะไม่ได้มาพูดถึง Spider-Man กันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมก็จะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง The Matrix Resurrection หรือ The Matrix ภาคที่สี่นะครับ The Matrix ภาคนี้นะครับ เป็น The Matrix ที่เข้าฉายต่อจาก The Matrix ภาคที่สามนะครับ ก็คือห่างระยะเวลาห่างกันถึง สิบแปด ปีนะครับ เป็นภาคต่อของ The Matrix Revolution นะครับ ซึ่งภาค Revolution เนี่ยมันก็ไม่ได้ทิ้งอะไรให้คาใจมากนะ แต่ว่าแบบแอบสงสัยว่าเออพระเอกนางเอกก็ตายหมดแล้วนี่ เครื่องจักรก็ยอมรับการกระทำของนีโอว่าต้องการสันติระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักร มันก็จบที่ที่ตรงนั้นแล้ว แล้วก็อยู่ๆ เฮ้ย The Matrix สี่ มา คุณจะทำเรื่องราวไปยังไงอะ หรือว่าที่คุณทำเนี่ยเพราะว่าอาศัยว่าคีนูรีฟเนี่ยเขากลับมาดังอีกครั้งแล้วก็บทเอ่อบทของจอห์นวิกนะครับ นักฆ่าแค้นหมาตาย ก็เลยกลับมาทำ The Matrix ภาคที่สี่ เพื่ออาศัยกระแสของคีนูรีฟนะครับ ก็เป็นไปได้นะ ก็เราอันนี้จะมาคุยกันถึง The Matrix ภาคที่สี่นะครับ ย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าคลิปนี้มีสปอยนะครับ ก่อนจะไปฟังรีวิวและสปอยกันนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mum Memory ด้วยนะครับ โอเค ถ้ากดกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ ความรู้สึกหลังที่จากที่ผมได้ดูมานะ คือ หนังภาคนี้พูดตรงๆว่าไม่ได้แย่ แต่ถ้าเกิดจะคาดหวังความแปลกใหม่ ความสดใหม่ แบบสามภาคที่ผ่านมา ไม่มีครับ <laughs> ไม่มีความสดใหม่อะไรมาก เพราะว่า วันเวลามันผ่านมานานมาแล้ว เพราะว่า The Matrix ตอนนั้นน่ะ เป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก แล้วคนดูคือการตอบรับค่อนข้างจะดีมากเลย ก็ ต้องมารอดูกันว่า The Matrix ภาคนี้จะทำเงินไปที่เท่าไหร่นะครับ เห็นถ้าเกิดรายได้ดีอาจจะมีทำต่อภาคห้านะ แต่ว่า ตอนนี้ก็เห็นกระแสช่วงนี้รายได้ก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แล้วก็ยังไม่มีการเปิดเปิดเผยทุนสร้างกับของ Warner Brothers มาด้วยว่า เรื่อง The Matrix ภาคนี้ใช้ทุนสร้างไปเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของฉากแอคชั่นเนี่ยโอแน่นอนครับแอคชั่นมันมันอยู่แล้วล่ะดูได้แบบจัดเต็ม แบบว่าจัดเต็มให้แต่ต้นจนจบเลยถ้าคุณกะจะดูแอคชั่นเนี่ยก็จะรู้สึกเต็มอิ่มกับเรื่องนี้นะแต่ก็จะมีบางช่วงบางตอนที่เนื้อเรื่องเอื่อยๆไปมากอะแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ดูสามภาคแรกมาก่อนเนี่ยผมแนะนำว่าให้ดูนะครับ และดูไม่พอนะดูให้รู้เรื่องนะครับไม่งั้นคุณจะมองว่าเรื่องนี้มันเป็นหนังอะไรก็ไม่รู้อะคนดูส่วนมากก็จะไม่เข้าใจว่า The Matrix สื่อถึงอะไรเพราะฉะนั้นนะแนะนำดูสามภาคแรกก่อนแล้วดูให้รู้เรื่องนะครับคือผมดูรู้เรื่องแล้วเนี่ยผมก็จะ enjoy ไปกับมันได้ส่วนบางคนที่เขาดูไม่รู้เรื่องเนี่ย ก็จะไม่ enjoy บางคนชวนหลับตอนที่ผมดูในโรงเนี่ยมีคนนึงหลับอยู่ข้างหลังผมอะไอ้หลับไม่เท่าไรหรอกครับกลดังมากเลยขนาดหนังใส่ฉากแอคชั่นตูมตามตูมตามแม่งยังกลได้อยู่อะ โอ้โห คือเรื่องเขาโดนบังคับมาดูก็ไม่รู้นะ ก็ แอคชั่นเนี่ยแอคชั่นภาคนี้ก็ถือว่าดูเอามันไหมมันครับแต่ว่า แต่ว่ามันก็จะมีบางฉากที่มันดูแบบ ไม่มันดู ไม่ควรทำออกมานะมันดูแบบลอยๆอ่ะฉากที่ Trinity ลอยๆเงี้ยแบบเออ มันดูไม่มันดูไม่ดูดูไงดิมันดูไม่ดีอ่ะ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้แล้วก็ ฉากแอคชั่นภาคนี้รู้ รู้สึกว่าจะ มันก็ไม่ได้ต่างกันนะแอคชั่นทั่วไปนะเพราะว่านี่มันก็ผ่านมาหลายปีแอคชั่นแบบนี้เราจะเราก็จะเคยเห็นอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างนึงอาจจะเกี่ยวที่ว่าลาน่าวอชอสกี้ที่เป็นผู้กำกับนะครับลงทุนมากำกับคิวบูด้วยตัวเองเนี่ยแล้วก็ขาดน้องสาวเจลิลลี่วอชอสกี้นะครับเพราะว่าเขากำกับงานคนเดียว ก็เลยภาคนี้ก็เลยดูไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะ แต่แน่นอนแล้วว่าแอคชั่นนะดูถ้าดูแอคชั่นนะยังไงคุณก็ไม่ผิดหวังอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเนื้อเรื่องเนี่ยอยากให้ดูภาคเก่าๆมาก่อนคุณจะเข้าใจเนื้อเรื่องว่ามันมายังไงและคุณจะ enjoy เพราะว่าบอกผมบอกเลยว่าถ้าไม่ดูไตรภาคเดิม ดูภาคนี้ไม่รู้เรื่องครับแล้วคุณจะหลับแน่นอน เออ โอเคแล้วเรามาพูดในส่วนของนักแสดงก่อนนะครับคีนูรีฟนะครับกลับมาแล้วบทเป็นนีโอหรือว่ามิสเตอร์แอนเดอร์สันนะครับผมมิสเตอร์แอนเดอร์สันในภาคนี้เขาจะเป็นนักเขียนเกมนะครับชื่อเกม The Matrix คือเหมือนโลก Matrix เนี่ยจะจะใส่ความทรงจำให้นีโอว่าตัวเองเป็นแบบนักเขียนเกมชื่อ The Matrix ขึ้นมาโดยที่เอาตัวเองโดยที่เอาเรื่องราวเนี่ย เอาเรื่องราวที่นีโอเคยเจอเนี่ยมามาใส่ความทรงจำว่านี่ว่ามันเป็นแค่เกมแล้วก็ Trinity ก็จะอยู่ในเกมนี้เหมือนจะอยู่ใน Matrix เวอร์ชันนี้เหมือนกันก็คือตอนจบภาคที่สามเนี่ย เครื่องจักรเอา Neo กับ The Matrix เอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับ Neo กับ Trinity เนี่ยไปคืนชีพแล้วก็ขังเอาไว้โลก Matrix เพื่อสูบพลังงานเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าเพราะว่าสองคนนี้เขามีพลังค่อนข้างมากเลยในโลกแห่งความจริงนะ แล้วก็ ในเรื่องนี้ก็จะมี นักแสดงที่เข้ามาเป็นมอร์เฟียสคนใหม่ก็คือยายาอับดุลมาทีที่สองนะครับก็คือ มอร์เฟียสคนเก่าที่รับบทโดยลอเรนซ์ฟิชเบิร์นเนี่ยเขาไม่ได้กลับมาแสดงภาคนี้นะแล้วก็ถามว่าเขาแสดงดีไหมเขาแสดงดีครับแต่แต่จะเปลี่ยนเป็นมอร์เฟียสในสไตล์ตัวเองคือเป็นมอร์เฟียสสายเกรียนถ้าถ้าทุกคนจำได้นะมอร์เฟียสที่ทุกคนรู้จักเนี่ยจะเป็นมอร์เฟียสที่ดูแบบสุขุมนุ่มลึก เออเป็นดูพูดน้อยต่อยหนัก แล้วก็ดูเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมากแต่แต่ว่าภาคนี้คือเขาออกเกรียนๆแบบเหมือนคุณดูหนังตลกอะแต่ก็ดีนะครับมันก็จะไม่หนังแบบอยู่ในโทนที่มันไม่ค่อย ไม่ค่อยซีเรียสมากแต่ ถามว่าเขาจะแทนที่ลอเรนซ์ฟิชเบิร์นได้ไหมผมก็ตอบเหมือนเดิมว่าไม่ได้ครับเพราะว่าเขาเป็นมอร์เฟียสในในแบบของตัวเอง และนักแสดงที่เด่นไม่แพ้กันก็คือเจสสิก้าเฮนวิกนะครับในบทของบัค เขามาตามหานีโอในโลกแมทริกแล้วก็พอเจอนีโอปุ๊บก็ก็ร่วมมือกับนีโอเพื่อช่วยทรินิตี้นะครับเรื่องนี้เขาบทเด่นมากนะแต่ผมแอบขัดใจกับทรงผมเขาอะคือเขาเป็นคนสวยนะแต่ทำไมเขาต้องเซ็ตผมสีน้ำเงินสีฟ้าๆสีน้ำเงินน่ะ คือเซ็ตดีๆไม่ได้เหรอ เออไม่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเซ็ตแบบนั้นนะครับ แล้วก็ อีกคนหนึ่งที่ที่ผมชื่นชอบก็คือ Neil Patrick Harris นะครับจากซีรีส์ I Met เอ้ยขอโทษครับจากซีรีส์ How I Met Your Mother เคยดูกันไหม เออผมก็ไม่เคยดูหรอกก็ <laughs> ว่าเขาก็มารับบทเป็นสถาปนิกคนใหม่ผู้ควบคุม The Matrix เวอร์ชันนี้นะครับเขามีพลังค่อนข้างมากนะคือ Neo เนี่ยเคลื่อนไหวช้ามากเลย มันเขาจะควบคุม Matrix อ่ะมีทั้งความไวความช้าขนาด Neo เนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้เลย ก็เป็นอะไรที่ผมดูแล้วเฮ้ยเขาน่าจะมีฉากบู๊บ้างนะแต่แต่เสียดายนะครับที่เขาไม่มีฉากบู๊อะไรเลย ก็อีกคนนึงนะครับก็คือโจนาธานกรอฟนะครับมารับบทเป็น Agent Smith นะครับ Agent Smith เนี่ยถ้าเกิดใครจำได้ในช่วงไตรภาคแรกจะรับบทโดยฮิวโก้วิฟวิงนะครับแต่ว่าฮิวโก้วิฟวิงเนี่ยเขาไม่ว่างเพราะว่าเขาติดติดถ่ายทำน่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นละครเวทีนะครับถ้าเกิดจำผิดขออภัยด้วยนะ ก็เขาก็เลยบอกว่าคิวงานไม่ลงตัวก็เลยต้อง ต้องแบบไม่ได้เล่นบทนี้แต่ว่าโจนาธานกรอฟก็เล่นได้ดีนะครับแล้วก็สมิธภาคนี้ โอ้โห มาแข็งแกร่งกว่านีโอมาก หลายต่อหลายเท่าเลยแล้วก็ ภาคนี้เขามาช่วยนีโอด้วยนะช่วยนีโอจากสถาปนิกคนใหม่นะเพราะว่าสถาปนิกคนใหม่เขามีพลังควบคุมเมทริกได้ใช่ไหมล่ะทุกคนจะเคลื่อนไหวช้าตามที่เขาต้องการแต่ตัวเขาจะเคลื่อนไหวเร็วคนเดียวแต่ควบคุมสมิธไม่ได้ครับแล้วเขา แล้วก็สมิธเนี่ยมาช่วยนีโอแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยแต่สมิธเวอร์ชันภาคนี้แกร่งโคตรโคตรเลยถ้าเกิดสู้กันจริงๆอ่ะนีโอสู้ไม่ได้แน่ๆผมเห็นแล้วแบบ เฮ้ยมันมันจะแกร่งขึ้นทุกภาคทุกภาคอย่างนี้เหรอทำไมพระเอกไม่ไปถึงไหนเลยเนี่ย ก็ แล้วก็ตัวสมิธภาคนี้มีบทค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าทำไมบทน้อยจัง แต่ผมว่าเขาเท่นะโจนาธานกรอฟก็แสดงเป็นสมิธได้ในเวอร์ชันของเขาแสดงได้ดีเหมือนกันแล้วก็ จุดประสงค์สมิธมาภาคนี้เหมือนพยายามฟื้นความทรงจำให้กับนีโอนะเขาพยายามเหมือนพยายามพูด พูดว่า ปลุกให้นีโอฟื้นอ่ะเหมือนหวังให้นีโอฟื้นแล้วก็หลุดไปจากโลกแมทริกนี้ซะจะได้ไม่ต้องมาเจอกันอีกอ่ะภาคนี้เหมือนเขาไม่ได้ไม่ได้อยากจะมาสู้กับนีโอเลย เออ ส่วนตัวก็ ในส่วนตัวบทนะครับผมว่าก็เป็นอะไรที่ไหลลื่นนะใครผมดูเข้าใจนะถ้าเกิดใครดูไม่เข้าใจนี่ก็ <laughs> อันนี้ก็ต้องอาจจะต้องไปดูซ้ำกันหน่อยนะแต่ผมดูเข้าใจนะส่วนมากอ่ะก็จะมีบางช่วงบางตอนที่ไม่เข้าใจเพราะว่าสมองมันประมวลผลไม่ทันฉากคุยกันมันเยอะแล้วบางทีเราตามโน่นตามนี้อะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวตรงนี้ที เออบางทีก็ตามไม่ทัน แต่ก็นักแสดงเก่าๆที่กลับมาอีกสองคนก็จะมีเอ่อเจด้าพิงเกตสมิธนะครับในบทนาโอบีภาคนี้มาเล่นเป็นท่านนายพลนะครับแล้วก็มีเอ่อแลมเบิร์ตวิลสันนะครับที่เล่นเป็นโปรแกรมเมอร์โลวินเจียนนะครับก็กลับมานะครับก็คือกลับมาแบบรับเชิญออกมานิดๆหน่อยๆแล้วก็ สิ่งที่ต้องต้องตกใจก็คือว่าจริงๆแล้วโลกความจริงเนี่ยไม่ได้ผ่านไปแค่ยี่สิบปีนะ เขาผ่านไปถึงหกสิบปีแล้วทำตอนแรกก็งงกับตัวอย่างนะว่าทำไมนาโอบีเนี่ยหน้าแก่แก่คือแต่งแก่มากอะก็เข้าใจแล้วว่าอ๋อโลกความจริงผ่านไปหกสิบปีแต่ว่าอย่าง Neo Trinity เนี่ยมันถูกดองเอาไว้ใน ไว้ในไอ้เครื่องอะไรสักอย่างอะผมก็เรียกเรียกไม่ถูกใครเรียกถูกบอกทีนะก็ทำให้อายุเนี่ยแก่ช้าลงไปหน่อยนึง โอเคนะครับในส่วนของ ของของพวกนักแสดงก็จะประมาณนี้นะแล้วก็ แล้วก็ในส่วนแอคชั่นก็ผมก็กล่าวไปข้างต้นแล้วถ้าถามผมนะ The Matrix ภาคนี้ ผมให้ได้ประมาณแปดเต็มสิบนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครจะคาดคาดหวังเอาความสดใหม่จาก The Matrix ภาคใหม่หรือว่าหาภาพจำแบบไตรภาคแรกเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีครับก็คือ มันเหมือนมันทำมาเพื่อให้เราหวนคิดถึงวันเวลาเก่าๆว่าตอนนั้นเราเราดู The Matrix เนี่ยเราอายุเท่าไรทำอะไรกันอยู่ไม่ได้ใส่แบบ footage เก่าๆเข้ามาเสริมอ่ะมันช่วยฟื้นความทรงจำให้นีโออ่ะ ไม่ใส่เข้ามาเยอะมากเลย แล้วก็เรื่องนี้มันค่อนข้างจะมีหลายประเด็นนะบางทีผมก็จำไม่หมดแล้วก็ตามไม่ทันด้วย แต่ว่าส่วนตัวที่ผมไปดูรอบนี้ก็เพราะอยากดูคีนูรีฟเนี่ยครับแค่นั้นเอง ผมให้คะแนนในส่วนของนักแสดงก็ฉายแอคชั่นที่โอเคถึงจะไม่สดใหม่แต่ก็ดูได้มันมันมากพอสมควรเลย นะครับผมส่วนใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ The Matrix Resurrection นะครับคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ด้าน โทษครับคอมเมนต์พูดคุยไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mum Memories ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ